โดยการ drip วิตามินเนี่ยค่ะจะให้ผลค่อนข้างเร็วกว่าการรับประทานนะคะเพราะว่าร่างกายสามารถนำวิตามินไปใช้ได้เลยในทันทีถ้าในคนที่ต้องการ boost เร่งด่วนหรือว่าคนที่ไม่ได้มีวินัยในการทานวิตามินนะคะก็แนะนำว่าการ drip วิตามินก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ค่ะในปัจจุบันนะคะการ drip วิตามินนะคะเป็นที่นิยมทำกันอย่างแพร่หลายนะคะโดยในแต่ละที่ในแต่ละโรงพยาบาลในแต่ละคลินิกก็จะมีสูตรของวิตามินที่แตกต่างกันนะคะโดยวันนี้นะคะหมอจะขออนุญาตแนะนำสูตรวิตามิน3สูตรใหม่ของโรงพยาบาล Nakornthon นะคะซึ่งเป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาโดยเฉพาะในการบำรุงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็น Brain Booster นะคะบำรุงเพื่อการบำรุงสมองสูตร Healthy Liver นะคะในการบำรุงตับหรือสูตร Power Booster นะคะสำหรับคนที่ต้องการบูสต์ร่างกายค่ะ ค่ะวิตามินสูตร Brain Booster นะคะจะมีส่วนประกอบของ Cerebrolysin ค่ะซึ่งเป็นเปปไทด์ที่สำคัญในการช่วยบำรุงสมองค่ะก็จะช่วยฟื้นฟูการทำงานของสมองค่ะช่วยบำรุงระบบประสาทค่ะช่วยพัฒนาเรื่อง cognitive function ค่ะวิตามินสูตร Brain Booster นะคะเหมาะสำหรับหลายช่วงวัยเลยค่ะทั้งคนที่วัยทำงานนะคะที่ใช้สมองในการคิดวิเคราะห์หรือว่าในการวางแผนต่างๆนะคะก็สามารถใช้ตัววิตามิน Brain Booster ได้ค่ะหรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองขาดสมาธิโฟกัสไม่ได้อะค่ะก็สามารถใช้ตัว Brain Booster ได้หรือในผู้สูงอายุที่ต้องการป้องกันเรื่องโรคอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสันเนี่ยค่ะนอกจากนี้ในคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับตัว Brain Booster ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ค่ะก็วิตามินสูตร Healthy Liver นะคะจะช่วยส่งเสริมการทำงานของตับในการขจัดสารพิษค่ะช่วยบำรุงตับให้ตับทำหน้าที่ขับสารพิษได้ดีขึ้นค่ะก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน B complex ค่ะวิตามิน B6 วิตามิน C ค่ะแล้วก็ฟูอิมูซิลค่ะที่จะช่วยในการให้ตับขับสารพิษได้ดีขึ้นค่ะก็คือสามารถทำได้ทุกคนเลยค่ะแล้วก็โดยเฉพาะบางคนที่เป็นสายปาร์ตี้ดื่มหนักค่ะหรือว่าบางคนที่กินยาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องการแบบให้ตับช่วยขับสารพิษได้ดีขึ้นคนที่เป็นไขมันพอกตับแต่ยังไม่มีภาวะตับอักเสบก็สามารถทำได้ค่ะจะช่วยให้ตับทำงานขับสารพิษได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะวิตามิน Power Booster นะคะก็คือมีประโยชน์ในหลายๆด้านเลยค่ะเพราะอย่างที่กล่าวไปก็คือจะเป็นพวกวิตามินรวมที่ประกอบด้วยวิตามินที่ละลายในน้ำและละลายในไขมันนะคะจะมีประโยชน์ในการช่วยฟื้นฟูร่างกายค่ะช่วยบำรุงระบบประสาทซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันค่ะเพิ่มพลังงานค่ะแล้วก็ ในคนที่อ่อนเพลียหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้ตัว Power Booster ได้ ตัว Power Booster นะคะเหมาะกับคนที่มีกิจกรรมเยอะเป็นคน active ค่ะ ต้องการพลังงานในร่างกายเยอะค่ะ หรือว่าคนที่มีความอ่อนเพลียค่ะ ต้องการวิตามินเสริม หรือว่าจะเป็นคนที่ต้องการสร้างภูมิคุ้มกันป่วยบ่อยค่ะ หรือว่าคนที่ทำงานหนักร่างกายต้องการพลังงานเยอะกว่าคนทั่วๆไปค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็นักกีฬาก็สามารถดริปได้ค่ะ เพราะว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยในการออกกำลังกายเขาต้องการพลังงานเยอะกว่าปกติอยู่แล้วค่ะ ค่ะแม้ว่าการดริปวิตามินนะคะจะมีประโยชน์มากมายในการบูสต์ร่างกายนะคะ แต่ว่าการดริปวิตามินที่ถี่เกินไป หรือว่าการเลือกสถานที่ในการดริปวิตามินที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ ค่ะดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยหมอแนะนำว่าก่อนการดริปวิตามินทุกครั้งอยากให้เลือกสถานพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานนะคะ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมที่สุดในการ รับวิตามินสำหรับแต่ละท่านค่ะ